สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสบายเนาะ FC ทุกทานทีขรุบละหักแพงทุกถั่วโลกมัน,นยินดีครับส้มส่องคองเมตตาพี่น้องย้ำคำาคืนพี่น้องเอ้พวตาพามาหนังเผาทงนามาเผาทงนาพี่น้องเอ้น่ะตังทงเลยมาเผาทงนาเผาน้องงูพี่น้องเ,งงเงอง้ ง่าก็ได้ลูกแต่เว้นเว้นเนาะแต่ใบสองใบาสามถ้าปันนี่น้องอยังบอกออก๋ยวพี่น่องเอะอ,ออกแต่บวชนวิทย์วสันมาตาวะใกลสิได้นัแ่แแหละป้าบอกเป็นตาอยากดอกพี่น้อง <c oughs> มันอันมันถือขี้ฟุ่นขี้เพื่องเลยนะมันถือขี้ฟุ่นเพื่อง ตาตาให้เอากรตามัดส่หางมันไหว่ะจะตที่สามตัยที่สาเผาเอาสั่สองโตนำมาได้กินกระซิ่งใหญ่เติบอยู่ไปเนาะ โมวิดเดู่ตะกี้ว่าสิรปฟเนื้อขี้อัดไปนองเลยธรรมดาเราไปได้ไปเนื้อขี้อัดซะมาเผาเนาะงัวมีเอฟซีบางฐานแบบจ้องหน่องเดินไม่ตาามาสั่นมาเดินมาเดินมากินน้ำกันเดินมาอื่นเด้อสวน่องงัวมาอื่นถ้าอยากมากินน้ำเด้อ ทางเบต้าน่ะบอกบอกคอยหมักปันได้กพี่น้อยคนขิ้ไรแต่เลือกกินเบต้านะบอกคอยหมักกินไปได้ดอกอืมเขาไปยังนอรุ่นคนอู้หู้ว่าฝนสิตกบนตกดอกลาเต็มผ้า เราเต็มพระก็ชงตกะก็อื่นปันมันแต่เศร้าปันมันตาก่อนมาอื่นนี่พี่น้องเ้ยอ้าสีเัียบเลย ใหญ่ปรนไดสิหน่อยปรนไดเละพี่น้องถารุ่นถารุ่นคือตัวแรกสิได้กินเนาะได้มาซองตัวน้องมาดิกินพี่น้องได้แต่กลางคืนไดมาดิกินนมองมากระเพาะตัวผู้ปากใหญ่ แปลงนมบางไงไปตาลูกสิอ้วนได้เสร็จแบ่งแจบ่งจาน,จานอาหารเส้ามาอื่นได้ไถ้ายาก Mà đơn, mà đơn, mà mà sao Mà kín nằm đơ Mà cả xa bác ngảy lời Mà kín khảo len mà pháo nó ngô đúng nhớ Cả hắn này Cô Hoàng ngày thông thiền đây, nào đây Cái nào cái đây mẹ cái nó có cân Tên đồng đèn, đồng đèn, độ cái มังจุกเจ็ดจุกเจ็ดเด้นั่นพี่น้องเลยถือเพื่องเบิดได้บักลายพี่น้องบ้กกาบักกระซาบักไงบักไงเลยพ่อตาสีจัดการนั่นพ่อตาล่างต้มหาก,กล้วยนมะันน่ะนะหากล้วยสำนิก้อยนี่มันว่าโพดสำนิก้อยนี่ ได้อยากก็ตามมาเด้อน้องัวน้องัวถ้าอยากตามมามากินน้ำมาอื่นกะตาต้มไว้ได้เรียบร้อยเป็นนังเผาจนได้กระตาจะเอาใบบักสมเสียวามาต้มใส่ พักนางเลินน้ำใบก็จะไข่น้ำรับกินข้าวไปหน่อยได้พเนยไม่ย้ายมาอื่นซะมากินต้มนองงวัวเด้อมากินสวนองงววน,สวนองงวัวกระเจา้าละผักลายมันบ่เส่ ตาจัดการเองเห็นมละลางเรียบร้อยพักน่งเลิศกกใส่เลยเราเช่นใครใส่ลงงนะเนี่นะใส่สมบักเล่นใส่หอมพักนางเลิศใส่ เอาวะเสียงใครใส่สมใบสมเสียวใบสมเสียวบอกพ่อยังนำมักเล่นลงอีกพ่อตาวะกะลางตมให้หน้อยตบใบมะอื่นลองเนี่ยนะหมอกำลังผดอกอกอกตบใบมาอื่นเศร้ายเดินมาเดินพ่อตาอยากมาอื่นมากินน้ำกันเด้ออาหารเศร้า Nguam ở xã nọc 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 ơi Mà nọc mà nọc mà nọc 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 สำนอยไข่ได้หมักมาเดิมมาเดิมมาอื่นมาอื่นมากินนำกันพี่น้องเส็บเส็บสะโพภูหมักได้เส็บเส็ได้ผู้บภูหมักก็คือโบเส็บพี่น้องแต่ผู้เพิ่นหมักกินกับว่าเส็บมาแลนเนาะมาต่านกับก้อยต่านกับยอมกันก็าสื่อๆเราก็เส็บเส็บกับว่าเพื่อผู้หมักมาตานกับภูหมักกับโบแส็บ กับโบกินอีกลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้งคลิปหนานเะพาะกันใหม่เด้อพี่น้องเดอ้อผักเบ่งผักชมก,กดไลคกดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องกดติดตามเข้ามาดูครับชมให้จบคลิปนะเด้อพี่น้องส่องของเมตตาแล้วก็ส่องน้องฟาโศกน้ำหน่พี่น้องสบายดีเพาะกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเดอ้อ